ฝากไปกับแสงดาวให้เธอได้รู้ ห่างกันเกินเฝ้าดูก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ฝากไปกับแสงจันทร์ให้เธอเข้าใจ ห่างกันสุดแสนไกล ใจก็ยังรักเธอ จะนานสักเพียงไหน ยิ่งเราห่างไกลยิ่งดี ความคิดถึงมันมีเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะดวงจันทร์ไม่เคยห่างไกล เพราะดวงใจไม่เคยห่างกัน กายถึงแม้ไกลกัน ความผูกพันเหมือนเดิมส่งถึง เมื่อเธอมองจันทร์พราวแสง แจ้งในจิตใจลึกซึ้ง ว่าฉันคิดถึง คิดถึงเธออย่างมากมาย ฝากไปกับแสงดาวให้เธอได้รู้ ห่างกันเกินเฝ้าดูก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ฝากไปกับแสงจันทร์ให้เธอเข้าใจ ห่างกันสุดแสนไกลใจก็ยังรักเธอ จะนานสักเพียงไหน ยิ่งเราห่างไกลยิ่งดี ความคิดถึงมันมีเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะดวงจันทร์ไม่เคยห่างไกล เพราะดวงใจไม่เคยห่างกัน กายถึงแม้ไกลกัน ความผูกพันเหมือนเดิมไปถึง เมื่อเธอมองจันทร์พราวแสง แจ้งในจิตใจลึกซึ้ง ว่าฉันคิดถึง คิดถึงเธอทุกลมหายใจ